ทำนายฝัน ฝันว่าท้อง ฝันเห็นท้อง หากสาวโสดฝันว่าตั้งท้อง ก็จะมีชีวิตที่โดดเดี่ยวเดียวดาย จะได้อยู่คนเดียวเรื่อยไป หาคู่ที่รู้ใจได้ยาก จะคบใครก็มักจะเจอแต่คนไม่จริงใจ แต่สำหรับหญิงที่มีคู่ครองแล้ว ฝันว่าตั้งท้อง ก็อาจจะเกิดความขัดแย้งหรือมีปากเสียงกับคู่รัก ไม่มีความสุขในชีวิต ใครที่เหงาอยู่แล้วก็จะอ้างว้าง แต่ในบางตำราทำนายฝันโบราณก็ทำนายฝันเอาไว้อีกนัยหนึ่งว่า หมายถึงสิ่งดีกำลังเข้ามา ชีวิตกำลังดำเนินไปในทิศทางที่ก้าวหน้า และจะตั้งตัวได้ในไม่ช้า หากเจออุปสรรคหรือปัญหาต่างๆ หากลองใช้สติไตร่ตรองก็จะแก้ไขได้ไม่ยาก อาจจะกำลังรอการตัดสินใจจากใครบางคนอยู่ และการตัดสินใจนั้นจะทำให้เกิดผลดีต่อท่าน บางตำราก็ว่า หากฝันว่าท้องสำหรับผู้รับราชการหรือทำงานบริษัท ก็อาจจะได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานสูงขึ้น แต่หากเป็นพ่อค้าแม่ค้า ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการค้า หรือย้ายที่ทางไปในทางที่ไม่ดีนัก เลขมงคลเด่นนำโชค 7 เลขมงคลเด่นรอง 97 02 163 รับชมชอบใจอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ